สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านพบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะมารายงานผลการแข่งขันแบดมินตันสุธีรมานคัพ หรือ แบดมินตันทีมผสมชิงแชมป์โลก 2025 รอบสุดท้าย แข่งขัน ระหว่างวันที่ 27 เมษายน ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 ที่เมืองเซี่ยเหมินประเทศจีน แข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม กรุ๊ป A นัดแรก ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฮ่องกง ประเภทชายคู่ บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับโอโม่ภัคพลธีระรัศกุล ชนะ ฮังกุ้ยซุน จับคู่กับลอซิลฮิม 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-14 21-10 ประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ ชนะโลซินยางแฮปปี้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-18 21-12 ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตสาร ชนะอึงกาลองอังกุส 2-1 เกม ด้วยสกอร์ 16-21 21-10 และ 21-11 ประเภทหญิงคู่ ปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย จับคู่กับเจนเชิญนิชา สุดใจประภารัตน์ชนะ หยางงาถิง จับคู่กับหยางปุยลำ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-16 21-18 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับเฟรมสุพิศราเพรียวสามพราน ชนะ ตังชุนมันคู่กับซื่อหญิงสวด 2-1 เกม ด้วยสกอร์ 14-21 21-18 และ 21-16 สรุปทีมชาติไทยชนะทีมชาติฮ่องกง 5-0 คู่ พรุ่งนี้ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติแอลจีเรียในนัดที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่มเวลาประมาณ 16 นาฬิกา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ